สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับหมารูหมาหลุม ไอตัวไหนชื่อรูตัวไหนชื่อหลุมดีลูก หืม ไอตัวนี้ตัวผู้ ไอตัวมีคิ้วตัวเมีย ไอนี่หมารูไอนั่นหมาหลุม อันนี้แม่ป่ะลูกแม่นะ โอ้ยหิวน้ำ ดูน้องเขาหิวน้ำ หิวน้ำโอ้ยหิวน้ำ ไม่ใช่ว่าลูกหมาได้กินอย่างเดียวนะแม่หมาแล้วก็หมาแถวนี้ก็ได้กินด้วย
น้ำนิดนึง
เขาจะได้ กลืนง่ายๆกินน้ำไปด้วยกินเม็ดไปด้วยใครพา การเป็นอยู่น้องเขาก็ตอนนี้ก็เขาก็อยู่ในรูในหลุมเนี่ยแหละครับ ได้นอนตอนคืนได้ เอาตัวรอดนะครับ ใครอยากจะเอาน้องไปเลี้ยงนะให้โอกาสน้องเขาไปเลี้ยงมีความสามารถมีความพร้อมที่จะรับน้องเขามาเลี้ยงก็มาได้นะ อยู่เส้นเขาโบสถ์นี่แหละครับ นะครับ หมานี่ให้อาหารมันครั้งเดียวนะครับให้ข้าวมันกินแค่ครั้งเดียวมันก็ จำเราจนวันตายแล้วเราเป็นนายมันจนวันตายแล้วครับจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องเอาไปให้มันเป็นหมาแม่ลูกลูก3ตัวสีดำล้วนเลยอยู่ข้างในป่านะครับเดี๋ยวต้องปั่นจักรยานเข้าไปลึกอีกนิดนึงนะครับไปดูด้วยกันโอเคตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับนี่จะเป็นลูกหมา
เดี๋ยวมีอีก
แล้วก็แม่หมาสีดำล้วนเลยลูกหมา5ตัวเขาจะอยู่จุดนี้ นะครับตรงทางโค้งเข้ามาผมก็เรียกไม่ถูกหรอกมันอยู่ตรงไหนนะในเส้นอีพิกป่ายางเขาโบสถ์นะในเส้นทางของจักรยาน เนี่ยดูดิหน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลย บางตัว แม่ มีรู้สึกว่าเป็นโรคผิวหนังด้วยนะครับ โอเคให้อิ่มไปก่อนเนาะอิ่มไป เอาอิ่มท้องก่อนเขาก็แย่งดูดนมกันเนี่ยครับ
เขาไม่มีอาหารเขาก็แย่ง
ประทังความหิวไปวันต่อวันแล้วแม่หมาจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหน นะครับเอาพลังงานที่ไหนมา เอามาแปรรูปเป็นน้ำนมให้ น้องๆเขา นะ แล้วแม่หมามันก็ห่างลูกหมาไม่ได้ด้วยวัยกำลังติดแม่นะครับ โอเค หิวครับ ลูกหมาก็หิว แม่หมาก็หิว ปั่นจักรยานมาติดมาได้แค่หน่อยเดียว นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน โอ้เอากินลูกกินลูกกินกันให้พอได้อิ่มเนาะ อันนี้แหละครับบนเส้นทางสายเปี่ยวนะครับ น้องหมา หมาจรนะถูกเอามาปล่อยกัน พอเลี้ยงกันแล้วแล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะดูแล เขาก็เอามาปล่อยในป่ายางเขาก็ต้อง หากินกันอยู่แถวนี้แหละนะครับรอ ความเมตตาจากพวกเรานี่แหละพอที่หยิบยื่นให้เขาได้ อิ่มท้องกัน นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาก็ สู้กันต่อไปนะครับชีวิตทุกชีวิตแหละต้องดำเนินต่อไปให้ได้นะครับ เริ่มมีเสียงนะครับอิ่มท้องแล้วเริ่มมีเสียง โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆครับที่ ได้เจอเคสลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้พอที่จะมีแบ่งปันให้น้องๆนะครับ ให้สัตว์เดรัจฉานนั่นแหละนะครับเราอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารเราก็พอที่จะมีโอกาสมีเรี่ยวแรงที่จะ สู้กับชีวิตได้มากกว่านะครับก็แบ่งปันกัน นะครับฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับเขาโบสถ์ MTB ครับ
โอ้ยเอามาปล่อยใครมาปล่อย
ไปไปไปนู่นแหละเดี๋ยวมันไปโผล่ตรงที่ตรงนู้นแหละ ไปไป ไปกินอาหาร ไปเลย ไปวิ่งไปลูกวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป เหนื่อยแล้วเหนื่อย เหนื่อย แม่ไม่รอเลยเอา ครับเบบีเบบี
เอาไปให้
มาอีกแล้ว2ตัวนะครับ ที่เขาโบสถ์นะ หมารูหมารูหมาหลุม มาอีกแล้ว2ตัว ใครอยากเอาไปดูแลเอาไปเลี้ยงหาบ้านให้น้อง นะครับ
พี่ก็บอกเขาว่ามันมีอยู่ตรงเนี้ย
เขาโบสถ์นะป่ายางเขาโบสถ์
เจอเขาพอดีแต่จะมืด
นะครับเนี่ยน้องอยู่ในรูนี่ในรูราก ป่ายาง
ตรงนี้กับตรงนู้น
ในโพรง
ก็เลยบอกเขาว่ามันมีลูกออกตรงนี้
ก็มีพี่ๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ้องเพื่อนเขาโบสถ์ MTB แวะเวียนเอาอาหารมาให้เอาน้ำมาให้ครับ เห็นไหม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 ดูที่เนี่ยอยากไปอยู่ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปนะพรุ่งนี้ลงคลิปใครอยากได้นะติดต่อผมมาเลยนะเดี๋ยวผม รับเอาไปให้เองใครอยากได้ผมให้เลย นะไม่มีเจ้าของแหละ <laughs> จะพูดอย่างนี้เหมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าของนะแต่ติดต่อผมมาได้เดี๋ยวผมไปส่งให้ นะครับ เพื่อนพี่น้องเขาโบสถ์ MTB ก็ดูแลน้องอยู่เนาะ
เออตรงนี้
นะครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยซ่าเลย
ตัวนี้ตัวผู้ตัวดื้อๆนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียรู้เรื่องเนี่ยรู้ภาษา
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
กัดยางระเบิดเลย กัดยางระเบิดเลย
เจาะยางก่อน อันนี้ยังไม่คุ้นแต่เห่าเก่งนะวันนั้นเห่า
อืม
น่าจะมีมากกว่า2ตัวนะ หรือไง
เห็นสองตัวตั้งแต่แรกแล้ว
แต่เห็นแค่สองอ่ะไม่รู้
เอาละ
ที่เหลือไปไหนก็ไม่รู้
ชุดแรกที่ทำคลิปไป5ตัวนะแล้วก็มี3ตัวแล้วก็ขาเป๋อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
แป๊บเดียวก็มีคนเอาไปดูแลแล้ว
อ่า
นะโอเคเดี๋ยวใครดูคลิปตรงนี้นะเดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้พรุ่งนี้นะ มาเอาได้เลยหรือติดต่อผมมาได้นะ0810033901 ผมยายจะหมดผมก็แซงเลย